ก็โอเคค่ะ <laughs> ตื่นเต้นนิดหน่อยเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะแบบ มีแต่คนในวงการนะคะ
ค่ะสำหรับเขาเรียกว่าพี่บอยถึงวันนี้แล้วพี่บอย คุยว่ายังไงบ้างคะสำหรับ
ก็โอเคค่ะพี่บอยเขาก็โอเคมากแล้วอะค่ะแบบ2-3 วันที่ผ่านมาก็มีรอบ Green Wave รอบ A-Time อะไรพวกนี้นะคะ ก็มีคนดูเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วคุณบอยก็โอเค happy
พี่กบ
ครับตื่นเต้นดีฮะ <laughs> พอดีวันนี้มีเพื่อนๆมาดูกันด้วยคนในวงการมาดูก็เลยตื่นเต้นนิดหน่อย
ล่าสุดนักกีฬามาคนที่เสียน้ำตาเยอะมากเลยค่ะพี่นกพี่กบรู้สึกไงบ้างคะมีเพื่อนดาราที่แบบตามเพื่อน
อ๋อ ยังไม่ได้เจอใครเลย แต่ว่าก็โอเคค่ะถือว่าก็เป็นคนดูคนหนึ่งถ้าเกิดเขา happy ไปกับสิ่งที่เราทำก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้วค่ะ
ดูพี่กบทางตาบวมมากบอกคนอื่นเลย
เป็นคนตาบวมง่ายฮะร้องไห้แล้วก็ตาบวมพรุ่งนี้ตื่นมาก็ตุยมา
ดูคาดว่ากว่าจะจบ ตาบวม
ก็ทุกวันนะทุกรอบอะตั้งแต่ซ้อมแล้วอะ
ก็ ฮะก็ร้องกันตั้งแต่ซ้อมแล้วแล้วก็ร้องมาทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ตอนเล่นเดี๋ยวมันจะมีจันทร์อังคารพุธที่ได้หยุดแล้วก็ตรงนั้นคงจะเอาไปประคบตาหน่อย
สัมภาษณ์มีหลายคนบอกว่าพอดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าพี่นกพี่กบก็คือวัยที่แบบเป็นอายุ16เนี่ยเชื่อเลยคลิกเลยพี่นกพี่กบว่าไงคะ
อ๋ออันนั้นก็ถือว่ากำไรค่ะ <laughs> ก็โอเคอ่ะก็พยายามจะแบบให้คนดูแบบเห็นพัฒนาการของตัวละครมาตั้งแต่แรกค่ะก็อยากให้เขาเชื่อตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่าเราเริ่มตั้งแต่ในวัยไหนไปถึงไหนอะไรเงี้ยถ้าเขาเชื่อได้แบบเราก็แสดงว่าเราแบบไปถึง
สำหรับละครคู่เรื่องแรกพี่นกเป็นไงบ้าง
ยากอ่ะ <laughs> คือตอนนั้นแบบเล่น musical ก็รู้สึกว่ามันยากเพราะว่าเราอาจจะไม่ถนัดร้องเพลงใช่ไหมคะแต่แบบพอเป็นละครคู่จริงๆแล้วโอ้โหมันก็ยากกว่าเพราะมันแบบมันไม่มีตัวช่วยอ่ะมันไม่มีดนตรีมันไม่มีใครแล้วแบบเรื่องนี้เล่นทุกฉาก เข้าออกเข้าออกตลอดแล้วแบบว่าคือเป็นเรื่องของเราอย่างเงี้ยมันก็โอ้โหมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะฉะนั้นแบบว่าถ้าวันไหนที่แบบทำไม่ถึงตั้งแต่ต้นเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างเป็นโดมิโนไปได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า ต้องสมาธิยิ่งกว่าอีกด้วยมั้งรู้สึกเหนื่อยกว่าเยอะเลยอ่ะรู้สึกว่าตอนไม่รู้หรือว่าลืมไปแล้วนะตอนมันลังเมฆแบบตอนนี้แบบรู้สึกว่าเล่นรอบนึงแบบโอ้โหเหนื่อยเลยอ่ะ เหนื่อย
แล้วจาก
ฮะ
กบจากคุณหลวง
คุณหลวง
เป็น
ก็มันอย่างที่พี่นกบอกครับมันยากตรงที่ มันไม่มีดนตรีมันไม่มีอะไรเนี่ยมันทำให้เราต้องจำตลอดเสร็จแล้วก็ไอ้ละครเรื่องนี้มันยากตรงมันเปลี่ยนทุกฉากฉากมันเปลี่ยนทุกฉากเนี่ยอายุมันก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น มัน เปลี่ยนเสื้อก็ต้องเร็วแล้วยังต้องสมาธิหลังฉากอีกแล้วก่อนออกไปเนี่ยมันต้องทำอารมณ์ให้ไวให้ทัน
อย่างนี้ต้องตามความต้องโดน มาเสริมหลายรอบที่จะแปลกเลย
ก็ ไม่รู้อ่ะก็กินแบรนด์มันแบบรอบละ2 ขวดอะตอนเนี้ย <laughs> เอาแบบว่าให้แบบว่าแรงไม่ตกอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พี่กบกินเกลือแร่ตอนพักครึ่งฮะ <laughs> ต้องดื่มน้ำเกลือแร่ โอ้ยซีนแรกซีนที่สองเนี่ยแตกพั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 กเลยเล่นเป็นเด็กไง วิ่งไปวิ่งมา
ค่ะคนที่มีครอบครัวแล้วถ้าได้มาดูพี่น้องกบนี่ว่าเขาน่าจะได้แบบเอาไปปรับใช้ในชีวิตยังไงบ้าง
คือมันเหมือนชีวิตคนอีกคนหนึ่งอะฮะที่เราได้รู้จักอะค่ะคือนกไม่รู้หรอกว่า ชีวิตของแต่ละคนที่มาดูเป็นยังไงหรืออะไรหรือว่าถูกใจฉากไหนหรือยังไงแต่นกคิดว่ามันก็เป็นเหมือนอีกเรื่องราวหนึ่งที่เรา ได้รับรู้ได้รับฟังว่าอ๋อเขามีปัญหาอย่างนี้เขามีปัญหาแล้วเขาแก้ปัญหายังไงหรือว่า ปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอาไปปรับใช้บางคนอาจจะยังไม่เคยมีความรู้สึกตรงนี้เกิดขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็อย่างน้อยก็เป็นเหมือนแบบว่า โอ้โหมันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอถ้ามันมีแบบนี้แล้วมันจะเป็นยังไงในความคิดของเราเราจะจัดการกับเรื่องราวตรงนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คงเป็นแบบอยากให้มาสนุกกับมันแล้วก็ เอากลับไป เป็นแบบว่าประสบการณ์ในชีวิตดีกว่าอย่าถึงก็บอกว่าเฮ้ยมันต้องสอนกันได้แล้วแบบชีวิตจะดีขึ้นหรืออะไรก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเอาเป็นแบบว่าเป็นอุทาหรณ์เป็นประสบการณ์ส่วนหนึ่งในชีวิตแล้วกัน
พี่กบนะคะ
ก็ชีวิตคนเรามันก็แค่นี้ฮะอย่างเมื่อกี้คนเขียนบทก็บอกชีวิตคนเรามันก็แค่นี้จะมีเงื่อนไขอะไรเยอะแยะเดี๋ยวก็ตายแล้วทำดีๆใส่กันแล้วกัน
พี่กบลูกแต่งงานได้เห็นความเป็นแบบผู้หญิงอย่างที่ว่าคิดอย่างในละครก็ทำเป็นผู้หญิงแบบยุ่ง
ฮะ ก็เราก็ไป
มีบ้างกัน
มัน เขาบอกว่าปีแรกมันก็ไม่มี <laughs> ปีแรก
ยังไม่มีลูกด้วยยังไม่รู้หรอก
ก็เลยยังไม่คงอีกสักพักเนี่ย
พี่กบค่ะ
ครับ
เวทีเรื่องนี้เต็มที่
ครับก็อยากให้มาชมกันนะฮะคือนอกจากความสนุกสนานแล้วเนี่ยก็ยังได้รับความเขาเรียกอะไรคติอะไรสอนใจแล้วก็การใช้ชีวิตคู่ว่าทำนี้ควรทำอย่างนี้ไม่ควรทำนะอะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาดูกันครับ
ก็อยากให้มาสนุกสนานมายิ้มไปด้วยกันมาร้องไห้ไปด้วยกันนะคะกับละครเรื่องนี้นะคะนกเชื่อว่ามันเป็นละครเล็กๆที่แบบว่าให้ความรู้สึกดีๆกับทุกๆคนที่มาชมได้
ค่ะ